สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับวันนี้เรากลับกันมาอีกครั้งนะฮะกับการแนะนำมังฮวาจากเว็บตูนนะครับ นั่นก็คือเรื่อง My Demon นั่นเองนะฮะซึ่งเรื่องนี้นะครับได้ถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์นะครับโดย ได้ดาราดังสุดฮอตนะฮะ song kang ของเรานะครับถ้าจำกันได้นะครับเขาจะเล่นหลายเรื่องเลยเป็นเจ้าพ่อแห่งพระเอกเว็บตูนนะครับไม่ว่าจะเป็น Sweet Home นะฮะซึ่งล่าสุดก็มีซีซั่น2เนาะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ Never Love Blade นะฮะ ไปดูผีเสื้อกันไหมนะครับที่เล่นกับนางเอกสุดฮอต อย่างฮันโซฮีที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำนะครับแล้วก็ฉายซีรีส์บน Netflix เรื่องสัตว์ร้ายแห่งกยองซองอยู่นะครับแล้วก็ นะครับเรื่องล่าสุดนะครับที่ เขาเล่นนะฮะเรื่องนี้ก็คือ My Demon จากเว็บตูนเช่นเดียวกันนะครับ เขาเล่นเป็น ตัวคนที่ไป แลกเงื่อนไขนะฮะกับมนุษย์นะครับเพื่อขอเอาดวงวิญญาณนะครับหรือว่าเดมอน นั่นเองนะครับแล้วก็ได้ส่วนของนางเอกนะครับที่ จะได้นางเอกสุดฮอต เหมือนกันนะครับของทางฝั่งเกาหลีอีกคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือ คิม ยูจองนะครับ ถ้าใครเคยดูนะครับผมชอบเธอมากๆนะครับในเรื่อง Backstreet Rookie นะครับ ที่เล่นกับอีชางอุกนะครับอันเนี้ยน่ารักมากๆออร่าออกนะครับที่เป็นพนักงาน สะดวกซื้อเนาะ แล้วก็ อันเนี้ยก็จะเป็น อีกเรื่องหนึ่งที่เธอมารับบทนางเอกเป็น โดโดฮีนะครับในเวอร์ชั่นซีรีส์คนแสดงนะครับ ทีนี้เราวกกลับมานะครับในเวอร์ชั่น ที่เป็นเว็บตูนกันบ้างนะครับ เว็บตูนเนี่ยภาพก็ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเอกหรือว่านางเอกนะครับ มันอาจจะ ออกมาเป็น live action ที่ไม่ได้ดูเหมือน ฟุ้งๆขนาดนั้นนะฮะแต่ว่า ค่อนข้างที่จะได้มาตรฐานอยู่กับพระเอกที่หล่อที่สวยนะครับ คิม ยูจองหลายคนอาจจะ ไม่เคยเห็นนะครับหรือจำกันไม่ได้นะครับกับเรื่องที่ผมบอกไปนะครับแต่ถ้าย้อนไปในอดีตเมื่อ หลายสิบปีที่แล้วนะครับจะมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ชื่อว่าธงอีนะครับที่ได้ฮันฮโยจูนะครับซึ่ง เล่นเป็นแม่บงซอกในเรื่อง Moving นะครับถ้าใครเคยดูซีรีส์เรื่อง Moving นะฮะเธอก็เล่นเป็นธงอีแล้วก็จะมีเด็กตัวน้อยเนี่ยที่จะชอบได้รับบทเป็นธงอีตอนเล็กๆหรือว่าเป็น ราชนิกูลเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยบ่อยมากนะครับนั่นก็คือคิม ยูจองคนนี้นะครับ ที่สำคัญล่าสุดในปี 2023 นะครับ เขาก็จะมีประกาศคู่รางวัลนะครับสุดฮอตสุดฮิตนะครับใน K-Drama Award ของ MBC นะครับนั่นก็คือ คู่ของคิม ยูจองกับซงคังนะครับ เป็นคู่หนึ่งที่ได้รับรางวัลนะครับซึ่งซงคังมาไม่ได้ทาง คิม ยูจองก็รับรางวัลให้แทนนะครับแล้วก็จะมีอีกคู่หนึ่งที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นก็คือ สัญญาการแต่งงานของแม่นางพักนะครับจะเป็น เซยองนะครับแล้วก็อินฮยอกนะฮะ อันนี้เขาก็เล่นเป็น คู่รักกันนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลคู่ ที่ เป็นคู่สุดฮอตเหมือนกันนะครับซึ่งในงานน่ารักมากเลยนะเพราะว่า เธอโดนแซวว่าแต่ก่อนเนี่ยก็เคยได้รับ รางวัลเนี้ยกับคู่อีจุนโฮ 2PM ไม่ใช่เหรอ ทำไมมารับรางวัลนี้ในปีนี้อีกแล้วนะครับเธอก็บอกว่า เธอได้สามีใหม่แต่งงานใหม่แล้วนะฮะก็กลายเป็น ฮยอกนะฮะอันนี้ก็เลย เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักในเรื่องนะครับ โอเคก่อนจะไปไกลกันมากกว่านี้นะครับเราวกกลับมานะฮะกับเนื้อเรื่องของ My Demon กันก่อนนะครับ My Demon นะครับก็จะกล่าวถึงนะฮะ กูวอนนะครับปีศาจนะครับที่ เดินทางไปทั่วนะครับ มีอายุหลายร้อยปีนะครับแล้วก็ยื่นความปรารถนา ให้มนุษย์มากมายนะครับดั่งแอปเปิลหอมหวานในส่วนของอาดัมนะครับที่หยิบยื่นให้นะ ใครต้องการความปรารถนาอะไร ไอตัวพระเอกกูวอนของเรานะครับเขาก็จะไปทำสัญญากับชายหรือว่าหญิงคนนั้นนะครับให้ ได้รับสัญญาที่ดีแล้วก็จะได้สมปรารถนานะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งนะครับ พวกนายจะต้อง เอาวิญญาณมาให้ฉันเมื่อครบเวลาสัญญานั่นเองนะครับนั่นก็คือ การทำให้ คู่สัญญานะถึงแก่ความตายแล้วก็รับดวงวิญญาณไปนั่นเองนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้บอกตรงๆกับพวกคนที่รับความปรารถนาไปนะฮะมันจะพูดแบบ กำกวมนิดนึงนะฮะไม่ให้คนตกใจแล้วก็ยกเลิกสัญญานั่นเองนะครับอย่างมีลูกป่วย อยากให้ลูกป่วยก็ขอความปรารถนาได้แต่ต้องแลกกับวิญญาณ ของคนที่ขอนะ อาจจะไม่ได้รับเลยภายในเสี้ยววินาทีนะครับอาจจะเป็นปี2ปีหรือ3ปีนะครับพระเอกเขาก็จะตามเก็บสัญญานี้ไปเรื่อยๆนะครับหากไม่เก็บสัญญาไปเรื่อยๆเนี่ย เขา ก็อาจจะมีอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะครับแต่ อยู่แล้วนะครับมาวันหนึ่งเนี่ยก็ไปเจอกับ นางเอกที่ชื่อว่าโดโรฮีนะครับประธานบริษัทขนมหวานนะครับที่มีศัตรูรอบด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของเธอเองนะครับ หรือว่าใครต่อใครที่คิดที่จะมาฮุบกิจการของเธอนะครับเธอเป็นคนมั่นๆนะครับแล้วก็ไม่ค่อย สนใจสายตาใครสักเท่าไหร่นะครับก็บริหารงานมาได้อย่างราบรื่นจนบริษัทขนมหวานของเธอเติบโตนะครับ จนกระทั่งเนี่ยเธอได้ประสบอุบัติเหตุ อย่างหนึ่งนะครับ ทำให้ไอตัวของกูวอนนะครับหรือพระเอกของเราเนี่ย ได้ไปช่วยเหลือเธอขึ้นมานะครับตรงข้อมือพระเอกก็จะมีรอยสักอันนึงอยู่นะครับที่เป็นรอยสักที่ทำให้เขาใช้พลังได้ แต่เมื่อไปช่วยเธอขึ้นมานะครับจากการจมน้ำตายปรากฏว่าไอ้สัญลักษณ์ดังกล่าวนี้มันกลับย้ายไปอยู่ในมือของตัวโดโดฮีนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ว่าเขามาพบกันได้ยังไงนะฮะก็แนะนำให้ไปอ่านนะอาจจะไม่สปอยนะครับแล้วก็ ส่วนหลังเนี่ย ว่าเหตุการณ์ทำไมสัญลักษณ์ของพระเอกเนี่ยถึงไปอยู่กับตัวนางเอกได้นะครับมันก็จะค่อยเฉลยปมไปทีละเล็กทีละน้อย ทำให้เรื่องราวน่าสนุกยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นความรัก ของปีศาจกับมนุษย์ผู้หนึ่งนะครับซึ่งไอตัวกูวอนเนี่ยเขาก็ต้องการที่อยากจะได้ รอยสักของเขาคืนนะครับส่วนนางเอกนี่ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวว่าทำไมรอยสักมาอยู่ที่นี่ได้นะครับแต่ว่าเขาก็จำใจนะฮะต้อง อยู่ร่วม ชายคาเดียวกันกับ ปีศาจตนนี้นะครับ เพื่อที่จะแก้วิกฤตของเธอ ให้ได้นะครับเขาก็เลยให้ ตัวกูวอนเนี่ยมาเป็นบอดี้การ์ดให้เธอนะครับแลกกับการจะหาวิธีนำรอยสักเนี่ยคืนให้กับเขาไป เรื่องราวคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ในซีรีส์น่ารักมากๆนะครับถ้าเกิดว่า ดูไปดูไปเนี่ยมันก็คู่ที่เคมีลงตัวมากๆนะครับสมแล้วที่ได้รับรางวัลคู่สุดฮอตในปี 2023 นะฮะแต่ว่า ตัวนางเอกเนี่ยผมก็ชอบอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะแล้วก็ตอนที่ใส่ชุด แต่งงานอะ สวยผ่องมากๆนะครับ song kang ก็โคตรเท่นะครับเหมาะมากจริงๆนะครับกับเรื่อง My Demon นะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคย ได้อ่านนะฮะจะลองไปดูซีรีส์ก่อนใน Netflix ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะ มาอ่าน ในเว็บตูนก่อนก็ได้นะครับก็แนะนำนะฮะกับ My Demon นั่นเอง